วันนี้ผมได้สูญเสียทุกอย่างแม้กระทั่งศักดิ์ศรีที่เหลืออยู่น้อยนิดของผม คนนี้ภรรยาของผม และนี่ตัวผมเอง วันนี้ผมอุตส่าห์แต่งตัวมาอย่างกับเทพบุตร แต่ภรรยาผมกลับทำให้ผมกลายเป็นควายในพริบตา
เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
เฮ้ยว่าซ่านขับรถหรูมาขนาดนี้เนี่ยไม่แย่นะเนี่ย
โห ขับรถหรูอวดรวยขนาดนี้ คุณนึกว่าใครที่ไหน
เออ ไม่เจอกันตั้งนาน
เฮ้ยจอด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 เสื้อเสื้อเฮ้ยเฮ้ยเสื้อเสื้อ
วันนี้ผมมาที่นี่เพื่อผู้หญิงที่ผมซ่อนไว้ในใจ ผมจะให้เธอเจอผมในวันที่สำคัญที่สุด ผมจะกลายเป็นเทพบุตรของเธอ แล้วหายจากไปด้วยความเย็นชา
ครูจำผมได้ไหมครับ สอบได้ที่หนึ่งทุกรอบเลยนะ
ที่หนึ่งเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อตาก
ครูพอผมให้ iPhone รุ่นแรกครูไปเลยนะ
ยังหล่อเหมือนเดิมนะเนี่ย
เอ้าครูผมเคยให้ปฏิทินครูไปด้วยนะ
งั้นครูคงจำเธอไม่ได้แล้วแหละ ล้อเล่นนะครูจำพวกเธอได้ทุกคน มามามาทุกคนนั่งนั่งนั่ง
ครูนั่งเลยครับครูนั่งเลยครับ
ครูเนี่ยจำไอ้ว่าซ่านขึ้นใจที่สุดแล้ว เดี๋ยวนี้ไอ้โง่นั้นเป็นไง
ไอ้โง่ทักครูสิครูอยากรู้เป็นไงบ้าง
เฮ้ยอยากกินมากครูล้อเล่น
ไม่เป็นไรครับ มาดื่มกันดีกว่า เอ้ยหมดแก้วเว้ย ตอนที่เรียนอยู่อ่ะ ฉันแต่งเพลงให้เธอเพลงหนึ่งอะเดี๋ยววันเนี้ยฉันจะมาร้องให้เธอฟังนะ ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันจะยังรักเธอ
ร้องเพลงอะไรของมึงเนี่ย มน อ้าวน้ำใส วันนี้เธอแต่งงานเหรอ ไม่รู้เลยอะแล้วดูฉันแต่งตัวมาดิ ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยนะคะคุณพ่อ
เนี่ยสามีฉันเอง
ขอโทษค่ะคุณลุง เอ้า อยู่กันครบเลยนี่ เอ้าครู นี่ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอคะเนี่ย ท่านเรากลับบ้านกันเถอะ
เออใช่ใช่มึงเมาแล้วมึงกลับบ้านไปเลย
หุบปากไปเลยมึงอะกูรู้นะ จูบแรกของน้ำใสอะมึงอะได้ไป
กลับบ้าน
เฮ้ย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 
ทำอะไรของมึง คนเขาจะแต่งงานกันมึงไปยุ่งอะไรด้วย แล้วแต่งตัวมาอย่างกับเจ้าบ่าว
มึงอยากใส่อะไรก็เรื่องของกู กูใช้เงินกูซื้อเอง อย่ามายุ่ง
เงินมึงเหรอ มึงเคยหาตังค์ได้ด้วยตัวเองเหรอ ตั้งแต่เรียนจบมาจนถึงตอนนี้นะ มึงนอนอยู่ที่บ้านทุกวัน กูเนี่ยแหละ คนที่ออกไปทำงานหาเลี้ยงมึงอะคนดูสิป้ายราคามันยังไม่ได้แกะเลย รู้ไหมทำไม พอใส่เสร็จแล้วมันต้องเอาไปคืนไง
ผมไม่ต้องกลัวว่าจะเสียศักดิ์ศรีอีกต่อไป
รีบมาเลยครับพี่ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
ต้องขอบคุณภรรยาสุดที่รักของผม ที่ทำให้ผมไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเสียอีกแล้ว
ทำไมกูเป็นคนไม่เอาไหนนี่วะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เธอว่าอะไรนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ว่าซ่าความจำเสื่อมหรือไง
เจ็บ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 
ว่าซ่าน ว่าซ่าน กูเรียกเธออยู่เนี่ยหูหนวกหรือไงตอนนี้แต่งตัวอะไรมาเนี่ยชุดนักเรียนล่ะ
ไปงานแต่งจะใส่ชุดเรียนได้ไง
งานแต่งอะไรนี่แม่เธอจะแต่งงานอีกแล้วเหรอ